เริ่มยัง โอเค เริ่มแล้วเนาะ สวัสดีนะคะ กลับมาพบกับใบความรู้ที่ 2 เรื่องจำนวนอตรรกยะ จำนวนอตรรกยะคืออะไร คือจำนวนที่ไม่สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้นั่นเอง ก็อย่างเช่นทศนิยมไม่ซ้ำ ที่เราหาแพทเทิร์นการซ้ำของมันไม่ได้อะ มันก็จะเป็นจำนวนอตรรกยะ ค่าพายหรือ รูทรากที่2ที่เราถอดไม่ได้ต่างๆ รากที่2ของ2 รากที่2ของ3 อะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งในนี้ครูก็จะให้หนูมาดูตรงนี้ จำนวนต่อไปนี้มาทำพร้อมกัน เป็นจำนวนตรรกยะหรือจำนวนอตรรกยะค่ะ มาดูอันแรก 0.010010001 เป็นจำนวนตรรกยะหรืออตรรกยะคะ ให้เวลาคิด3วิ 1 2 3 คำตอบก็คือเป็นจำนวนอตรรกยะค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า 0.010010001 เนี่ย ไม่สามารถเขียนในรูปเศษส่วนได้ คือเราหาแพทเทิร์นการซ้ำของมันไม่ได้นั่นเอง มันจึงเป็นจำนวนอตรรกยะ ต่อมาข้อ 2 0.7 7 ซ้ำ อันนี้เป็นทศนิยมซ้ำ ก็เป็นอะไรกันนั่นเอง เป็นจำนวนตรรกยะค่ะ เขียนอยู่ในรูปเศษส่วนเขียนยังไง ก็คือเศษ7ส่วน9นั่นเอง ต่อมา ลบ9 ลบ9เป็นจำนวนอะไรคะ เป็นจำนวนตรรกยะ เพราะว่าลบ9เป็นจำนวนเต็ม เขียนย่อๆนะ ต่อมารูท3 รูท3เป็นจำนวนอตรรกยะ เป็นอตรรกยะเพราะว่าอะไร เพราะไม่สามารถหาจำนวนจริงใดที่คูณกัน2ตัวแล้วได้เท่ากับ3เนาะ เลยเป็นอตรรกยะ ต่อมา 15 15 เป็นจำนวนเต็ม ดังนั้น 15 เป็นตรรกยะค่ะ ต่อมา 0.84 0.84 ก็คือ เป็นตรรกยะ สามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ยังไงคะ ก็คืออะไรคะ เอามาเขียนนี้เลย 894 ส่วนด้วย 1 แล้วดูทศนิยมกี่ตำแหน่ง ทศนิยม 2 ตำแหน่ง ก็แปลว่าเราต้องมี 0 2 ตัวแบบนี้ ต่อมามาดูข้อต่อไป รูท2 รูท2เป็นจำนวนอตรรกยะค่ะ เพราะเราไม่สามารถหาจำนวนจริงใดที่คูณกัน2ตัวเราได้2 ก็เลยเป็นอตรรกยะเนาะ ต่อมา 7 7 เป็นจำนวนตรรกยะ เพราะ 7 เป็นจำนวนเต็ม ต่อมาลบรูท6เป็นอตรรกยะค่ะ เพราะว่าไม่มีจำนวนจริงใดคูณกัน2ตัวแล้วได้6ต่อมา1เศษ1ส่วน4เป็นอะไรคะ เป็นตรรกยะ เขียนให้อยู่ในรูปจำนวนคะทำยังไง ก็เอา1คูณ4บวกกับ1ตัวนี้1คูณ4ได้4บวก1ก็คือเศษ5ส่วน4นั่นเอง รูท4รูท4ถอดรูทได้ไหม อะไรคูณกัน2ตัวแล้วได้4ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ก็คืออะไรคะ2คูณ2นั่นเอง ดึงออกมานอกรูท รูท4ถอดรากออกมาได้2ซึ่งก็เป็นจำนวนเต็ม ก็เลยเป็นจำนวนตรรกยะค่ะ ต่อมา0 0เป็นจำนวนเต็ม เพราะฉะนั้น0เป็นจำนวนตรรกยะ ต่อมาพาย ค่าพายเพิ่งพูดไปเมื่อกี้เองว่ามันเป็นค่าประมาณเนาะ เป็นทศนิยมซ้ำไม่รู้จบ เอ้ย ไม่ซ้ำไม่รู้จบ <laughs> ก็เลยเป็นอตรรกยะค่ะ ต่อมา 22ส่วน7 22ส่วน7เป็นเศษส่วน เพราะงั้นเป็นตรรกยะ นักเรียนเห็นไหม ค่าพายมีค่าประมาณ เนี่ย ค่าพายมีค่าประมาณ 22ส่วน7แต่ตัว 20 ก็แต่ค่าพายอ่ะเป็นอตรรกยะ แต่ตัว 22ส่วน7เองอ่ะเป็นตรรกยะนะ คนละไอ้นี่กันนะ นักเรียนต้องดูดีๆนะคะ ต้องไม่งงตรงนี้เนาะ งงไหมครูพูดอีกรอบหนึ่งนะ ค่าพายเนี่ยมันเป็นค่าประมาณ ซึ่งมีค่าประมาณ ค่าพายเป็นค่าประมาณ ซึ่งมีค่าประมาณ 22ส่วน7แต่ถ้าเราไม่ได้พูดถึงค่าพาย ถ้าเราพูดถึง 22ส่วน7อย่างเดียว 22ส่วน7เป็นตรรกยะ แต่ค่าพายเป็นอตรรกยะ โอเคปะ ยิ่งพูดยิ่งมึนปะ ไม่มึนเนาะ ค่า e e คืออะไรคะ e คือ ค่าคงตัวทางคณิตศาสตร์ ค่า e ก็เป็นค่าประมาณเหมือนกัน มีค่าประมาณ 2.718281828459045 ต่อไปเรื่อย ซึ่งแน่นอนค่า e ก็เป็นอะไรคะ เป็นอตรรกยะ เรียบร้อยเนาะ พอเข้าใจอะ ใครเป็นตรรกยะ ใครเป็นอตรรกยะแล้วเนาะ ต่อมาเรามาดูแบบฝึกหัดของเราเลย แบบฝึกหัดของเราจะอยู่ในหน้า 68 ค่ะ หน้า 68 เขียนดีๆ อ่ะจำนวนต่อไปนี้จำนวนใดเป็นจำนวน ตรรกยะและจำนวนใดเป็นจำนวนอตรรกยะหนูก็ทำเองได้เลยครูทำข้อ1ให้ดูง่ายๆข้อ1เศษ9ส่วน7เป็น มันอยู่ในรูปส่วนมันก็ต้องเป็นจำนวน ตรรกยะแค่นี้เองนักเรียนเขียนตอบมาทำข้อ1ใหญ่ทั้ง10ข้อเลยนะทำทุกข้อเลยเนี่ยข้อนี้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  ทำมาทุกข้อเลยส่วนข้อ2ใหญ่ ไม่ต้องทำเดี๋ยวครูไปสอนที่โรงเรียนโอเคไหมคะ ทำแบบฝึกหัดส่งครูด้วยนะคะ วันนี้พอแค่นี้ค่ะขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนสวัสดีค่ะ